สวัสดีครับ กลับมาเจอแล้วนะครับกับ Final Cut พารวยนะครับผมแหมหายหายหายไปนานเลยครับ หายไปนานจริง ๆทำไมถึงหายไปนานครับ ใช่ครับ งานเยอะครับ วันนี้นะครับเอาเข้าเรื่องเลยแล้วกันครับ เราจะมาพูดถึง Adjustment Layer นะครับทำไมต้อง Adjustment Layer นะครับAdjustment Layer นี่เป็นปลั๊กอินที่เราต้องทำขึ้นมานะครับ หรือว่ามีให้ดาวน์โหลดฟรีนะครับ เดี๋ยวผมจะมีให้ดาวน์โหลดอยู่ข้างล่างนะครับ และคลิปถัดไปผมจะสอนวิธีการทำไว้ใช้เองนะครับ Adjustment Layer นะครับคืออุปกรณ์อย่างหนึ่งที่อำนวยความสะดวกของเรานะครับ คืออ่ะพูดง่ายๆอาจมองไม่เห็นภาพลากลงมาเลยครับ มันจะอยู่ซ้อนบน layer นะครับ มันจะคือปลั๊กอินเปล่าๆ ที่เราสามารถทำอะไรกับมันก็ได้ในนี้นะครับ อย่างเช่นเราต้องการจะซูมวิดีโอ เราก็เลือกตรง adjustment นะครับ เราก็ซูม ซูมเข้ามานะครับทำไมเราต้องใช้ adjustment layer นะครับ เราไม่อยากไปยุ่งกับวิดีโอ footage อยากให้ footage เป็น original ของเราตลอดเวลานะครับ ซึ่งเราก็ใช้ adjustment layer นะครับ เพื่อในการทำเพราะบางทีอ่ะเราตัดงานเยอะๆมากๆอ่ะตัดเยอะมากๆครับ เราจำไม่ได้แล้วว่า footage นี้เราทำอะไรไปบ้าง เราอาจจะใช้ adjustment layer แทน แล้วก็เรามาเปลี่ยนชื่อนะครับ เป็น rename clip อย่างเช่นตรงนี้เราเป็นซูมนะฮะ เราก็ใส่ไปเลย เราก็ใส่ชื่อไปเลยนะครับว่าตรงนี้เป็นซูม เราก็ได้ใส่เป็นชื่อ plugin ซูมไปเลยครับ แต่การทำงานที่ดีนะครับ เวลาเราทำอะไรกับ footage ตรงนี้เราควรจะ mark ไว้นะครับ ก็กดตัว M ครับ mark นะฮะ แล้วก็ไปเขียนชื่อนะครับว่าสมมุติว่าอ่ะตรงนี้เป็นซูม เราต้องทำอย่างนี้ดีกว่านะครับ เพราะว่าบางทีพองานเราเยอะขึ้นไทม์ไลน์เราเยอะขึ้นเนี่ยมั่วขึ้นนะครับ เราต้องมี mark มี report ไว้ตลอดนะครับ แต่จริงๆอ่ะ adjustment layer มันก็มีข้อจำกัดของมันนะครับ โดยข้อจำกัดของ adjustment layer อ่ะถ้าเราใส่ adjustment layer เยอะๆครับ ใส่ไปซ้อนๆหลายๆ layer ยิ่งในข้างในอ่ะเราไปแก้อะไรมันนะครับ มันจะทำให้เครื่องเรา lag หรือเครื่องเราแบบว่ามีปัญหากระตุกได้นะครับสำหรับคนที่คอมพิวเตอร์อย่างสเปคแบบว่าไม่แรงหรือสเปคแบบว่าหลายปีมาแล้วอย่างเงี้ยครับ แต่จริงๆอ่ะการใช้ adjustment layer ของผมอะครับ ผมจะนิยมในการทำสีซะมากกว่าเนาะ อย่างเช่นอ่ะทำสีของผมอ่ะเดี๋ยวผมขอปิดของเก่าก่อนนะครับ การทำสีของผมอะครับ ผมจะติ๊กให้เป็น adjustment ก่อนครับ แล้วก็ผมกดที่ effect นะครับ แล้วผมก็จะเลือกตรง color นะครับ color แล้วก็ใส่custom LUT นะครับ อย่างเช่นนี้ผมถ่ายเป็น log มานะครับVlog L มา ผมก็ต้องมาแก้ LUT ก่อนนะครับ ซึ่งผมจะชอบแก้ LUT ตรงนี้มากกว่านะครับ ผมจะไม่ค่อยไปแก้ใน footage นะครับ แก้ใน footage ก็คือไม่แน่ใจว่าผมเคยมีสอนหรือยัง เดี๋ยวผมค่อยสอนอีกทีแล้วกันนะครับ เรื่องสีแบบลงลึกดีกว่าเนาะ ผมอยากทำอะไรกับ footage ผมก็จะลากให้ยาวไปเลยฮะ ก็จะคลุม LUT ไปหมดเลย แต่สมมุติว่าอีกกรณีหนึ่งถ้าเกิดผมถ่ายมาแสงตรงนี้ไม่เท่ากันนะ ตรงนี้ผมตีต่างว่าผมถ่ายมาไม่เท่ากันนะครับ ผมถ่ายมาแบบ over มาก แล้วก็มันไม่เท่ากันกับอีกฟุตนึงเงี้ยใช่ไหมเห็นไหมมัน over มาก ผมอ่ะส่วนใหญ่ผมก็จะมาแก้ในตัวฟุต original เลยนะครับ แก้แบบว่ามาดึงสีดึงแสงดึง contrast อะไรเงี้ย ผมจะมาแก้จาก original อันนี้คือการสไตล์ทำงานของผมนะ มันไม่มีผิดไม่มีถูกครับ แล้วแต่ใครจะว่า workflow แบบไหน หรือที่ทำไมผมไม่แก้ใน adjustment layer หรือผมไม่ลาก adjustment layer มาซ้อนแล้วเพื่อแก้ต่างหาก เพราะอย่างที่บอกไปครับว่าการที่เราใส่ adjustment layer เยอะๆ ก็จะทำให้เครื่องเรา lag เครื่องเรากระตุกเนี่ยฮะ มันก็ทำได้ไหมทำได้ครับ ก็ดึงทำได้ครับ แล้วก็ค่อยแก้สีแก้อะไรไป แต่ผมไม่ค่อยนิยมทำผมจะทำใน footage อย่างนี้มากกว่า แล้วทีนี้ถ้าเกิดผมต้องการสร้างแบบตอนนี้พอสีนี่ผมว่า character ยังไม่โดนใจไง ผมก็จะดึงอีก adjust หนึ่งมา แล้วก็ ผมก็จะมาสร้าง creative look โดยการแบบว่าอาจจะสมมติว่านะ สมมติอันนี้สมมตินะครับ ดึง sat หรือว่าใส่ ทำสีใน color wheel อะไรเงี้ยอะไรประมาณเนี้ย ผมก็จะทำอะไรประมาณอย่างนี้ซะมากกว่า หรือบางทีก็ทำใน adjust แรกเลยก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเครื่องใครแรง แต่ที่ผมทำอย่างเงี้ยเพราะผมจะได้แยกที่ผมจะทำอย่างเงี้ยผมจะได้แยก layer ได้ครับว่าตัวไหนคืออะไร อย่างเช่นตัวเนี้ยใช่ไหมเหมือนผมก็ต้อง rename ไป ผมก็ทำเป็นว่าเป็น LUT ใช่ไหมครับ ตรงนี้เมื่อกี้เราทำอะไรไปใช่ไหมตรงนี้เราทำอะไรไปเราก็ใส่ว่า sat อ่ะสมมติว่าเป็น sat เนาะ ก็ประมาณนี้ครับที่ผมทำไป อย่างเช่นสมมุติว่าฟุตนี้สีใกล้กันอย่างเงี้ยเราก็จะดึงมาเลยหรือถ้าไม่ใกล้เราก็ต้องไปทำอีกทีหนึ่งประมาณนี้ครับการใช้ Adjustment Layer จริงๆอ่ะมันไม่ได้ว่าทำสีนะ มันจะมาทำแบบใส่เอฟเฟกใส่อะไรเงี้ยก็ได้เลยนะครับ เพื่อที่เราไม่อยากให้ยุ่งกับ footage เราจริงๆนะครับ แต่ตอนนี้ทุกคนอาจจะงงอยู่นะครับแต่วันหนึ่งถ้าเราทำงานมากขึ้นอ่ะ เราจะรู้แล้วว่าอ๋อการที่เราไม่ยุ่ง footage เลยมันคือดี หรือว่าแล้วแต่บางคน อันนี้ก็อยู่ที่ความถนัดนะครับ แต่ Adjustment Layer เนี่ยก็ช่วยเราได้ไว้ได้เหมือนกันนะฮะ ให้เราทำงานง่ายขึ้นนะครับ เนี่ยก็แค่ปิดเปิดกดตัว V Ctrl V ปิดเปิดนะครับ แต่เหมือนที่บอกครับจริงๆอ่ะถ้าเราแบบว่าถ้าทำใน footage จริงๆครับแนะนำให้ใส่ mask ครับ mask ก็คือกดตัว M ไปเลยครับ แล้วก็เราจะพิมพ์อะไรเข้าไปก็ พิมพ์ไปเลยครับว่าอ๋อสมมุตินี่เป็นรายละเอียดอะไรก็ว่ากันไปนะฮะ อะไรประมาณนี้เนาะเดี๋ยวมีให้ดาวน์โหลดอยู่ข้างล่างนะครับเนี่ยก็ ดาวน์โหลด Adjust ไปใช้ได้เลยนะครับ ส่วน EP หน้าเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการทำ Adjustment Layer การสร้างของ Adjustment Layer ของงานสเกลระดับ 1080 4K หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ เดี๋ยว EP หน้าเราจะมาบอกวิธีการทำนะครับ วันนี้ก็หวังว่าพอจะแบบว่า Adjustment Layer พอจะได้อะไรไปบ้างนะครับยังไงก็วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ